เปิดตัว Gen สิบสี่ ปลายปีนี้ ใครที่กำลังรอ ซี พี ยู Gen ใหม่นะคะ บอกเลยว่าปลายปีนี้มาแน่นอนเนอะ Gen สิบสี่ นะคะ ก็เปิดตัวสถาปัตยกรรมใหม่เป็น Intel Raptor Lake Refresh นะคะ เปิดตัวชิปมาทั้งหมดเนี่ย สาม รุ่นเนอะกับ i ห้า สิบสี่ หกร้อย เค i เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค แล้วก็ i เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค สาม ตัวนี้นะคะ ตัว i เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค มาพร้อม ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread เทอร์โบเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หก กิกะเฮิรตซ์นะคะ อัตรากินไฟเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ i เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค อยู่ที่ ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread เทอร์โบสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ค่ะ อัตรากินไฟเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เหมือนกัน ตัวสุดท้ายค่ะ i ห้า สิบสี่ หกร้อย เค สิบสี่ core ยี่สิบ thread เทอร์โบสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ อัตรากินไฟเนี่ยก็เท่ากันเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ข้อดีของตัว Intel Raptor Lake Refresh เนี่ย ตัวเนี้ยบอกเลยว่าใช้ซ็อกเก็ตตัวเดิมค่ะ คือ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะคะ เราเลยไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนตัวเมนบอร์ด แอบดูสเปคของมันมานะคะ i เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค จำนวน core และ thread ก็ยังเท่ากับตัว i เก้า Gen สิบสาม เก้าร้อย เค แต่ที่ต่างกันเลยเนี่ย ก็มี Turbo Max นะคะ ที่มันสูงกว่าตัว i เก้า Gen สิบสาม เท่านั้นเลย แต่สุดท้ายนี้มีแว่วมา ปีหน้า Gen สิบห้า เข้านะคะ